นางตานี ตอนนั้นไปออกค่ายในโรงเรียนที่ต่างจังหวัด มีอยู่วันหนึ่งต้องใช้หยวกกล้วยมาทำงาน เลยวานให้เพื่อนไปตัดต้นกล้วยแถวๆหลังโรงเรียนให้ ตอนเย็นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกค่ายกัน กว่าจะกลับก็ค่ำแล้ว ขากลับก็เข้าทางหลังโรงเรียน ไม่รู้อะไรดลใจให้เข้าทางนี้ ปกติจะเข้าข้างหน้า สองข้างทางนี้มืดมาก มองไม่เห็นอะไรเลย อยู่ๆ เพื่อนที่ขับก็ตะโกนว่า เฮ้ย แล้วมันก็หักหลบไปทางขวา จนมอเตอร์ไซค์ล้ม ตอนนั้นก็งงกับมัน จะหลบทำไม ไม่เห็นมีอะไรสักอย่าง ก็เลยถามว่ามีอะไร แต่เพื่อนก็เงียบ และบอกว่าให้ไปทางเข้าทางหน้าแทน ก็เลยคิดว่ามันต้องเห็นอะไรแน่ๆ พอกลับจากค่าย ก็เลยถามเพื่อนว่า เมื่อกี้ที่เห็นน่ะมันคืออะไร มันบอกว่า เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดไทยสีเขียว ยืนอยู่ข้างหน้า แล้วจู่ๆ ก็เหมือนมีเงาดำๆ วิ่งตัดหน้า มันก็เลยตกใจ หักหลบจนรถล้ม ตอนนั้นขนลุกมาก จึงต้องรีบไปไหว้ขอขมาเขา เราอาจจะทำอะไรที่มันไม่ถูกใจ อาจจะทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง ขัดใจเจ้าที่แถวนี้หรือเปล่า